พุทธสถานวัดโป่งชัย ตอนนี้กำลัง ปรับปรุงปรับภูมิทัศน์ ให้ดูสะอาดสะอ้าน เข้ามาด้านหน้า ก็จะมี ด้านซุ้มประตูมีองค์ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งคู่ พร้อมทั้งเสาหินอโศก ที่กำลังตัดแต่งกิ่งไม้ที่บังออก ทีนี้ตัดลงมาแล้วข้างบนก็จะเห็น เห็นหัวสิงอยู่ยอดเสานู่น ตัดลงมาแล้วยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวต้องเก็บก่อนเนาะ แล้วก็ทำกันเองครับ ทำกันเองพระสองรูปพระอาจารย์ธงชัยและหลวงปู่ อุกิจส่วนอาจารย์บุญธรรม อาจารย์บุญธรรมทำไม่ไหว ฉันข้าวแล้วก็พักผ่อน ปู่เก็บกวาดตรงนี้ครับ เพื่อไว้ ด้านหน้านี้จะได้ดูสะอาดสะอ้าน ญาติธรรมเข้ามาก็จะได้ มากราบมาไหว้พระได้ สะดวกสบายขึ้นเนาะ ตอนนี้ตัดกิ่งไม้ที่บังเสาหินอโศก ลงมาแล้ว เดี๋ยวจะเก็บกิ่งตรงนี้ครับ เก็บกิ่งไม้ที่ตัดลงมาแล้วเอาไป กองไว้รอให้มันแห้งก็จะได้เผาในโอกาสต่อไป ตัดลงมากองเยอะเลยไม้เยอะเลย ต้องเก็บกวาดอีก เก็บเอาไปเยอะเลยครับ ก็จะทำให้มองเห็นเสาหินอโศก ได้ถึงยอด ทุกครั้งจะมองเห็นไม่ถึงยอดตอนนี้มองเห็นแล้ว เดี๋ยวเก็บตรงนี้เอาก็จะดูโล่งแล้วเนาะตอนนี้ยังต้องรอเก็บก่อน ครับก็เดี๋ยวค่อยทำไปเนาะ ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านครับที่ได้ ร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงปู่ และพระอาจารย์ธงชัยนะ ได้ช่วยกันพัฒนาปรับปรุงพุทธสถานให้เป็นสถานที่สัปปายะ ให้ดูสวยงามสะอาดสะอ้านขึ้น มองไปโดยรอบด้านนี้ก็โล่งไปแล้ว วันนี้ อากาศดีไม่มีแดด ไม่มีแดดท้องฟ้า ครึ้มครึ้ม มองไปทางนู้น เห็นท้องทุ่งนาเก็บเกี่ยวหมดแล้ว เก็บเกี่ยวหมดแล้วก็จะเห็นแต่ต้นข้าวต้น สังข้าวฟางข้าวในนากัน แมวเหมียวช่วยหลวงปู่เหรอ แมวเหมียว <laughs> แมวเหมียวมาช่วยหลวงปู่กันโอ้ยมาช่วยกันหลวงปู่กันเยอะแยะเลย มาช่วยหลวงปู่เก็บกวาด เก็บกวาดทำความสะอาดวัดวาอาราม กันเยอะแยะมากมายหลายเหมียวเลยหลายเหมียวมาหลายเหมียว มากันหลายเหมียวอยู่ใต้นั้นก็มี อยู่ใต้นู้นก็มีตรงนี้ก็มี เหมียว เดี๋ยวช่วยหลวงปู่เลยเหรอ ฮะ เดี๋ยวมาช่วยหลวงปู่หน่อยเร็วโอ้ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นะ มา ปวดเอวแล้ว ปวดเอวแล้วลูกเออ เออปวดแล้วเมื่อยแล้ว อู้ มามาเมียมาแล้วให้กำลังใจหลวงปู่หน่อยเร็วหลวงปู่หมดแรงแล้ว หลวงปู่หมดแรงแล้วมาให้ใจหน่อยเร็ว ให้กำลังใจหลวงปู่หน่อยเร็วหลวงปู่หมดแรงแล้ว หลวงปู่หมดแรงแล้วช่วยหลวงปู่หน่อยเร็ว ช่วยหลวงปู่หน่อยเร็ว หลวงปู่หน่อยเร็ว มาเร็วเด็กน้อยเด็กน้อยมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้ชื่นใจชื่นใจ เด็กๆมาช่วยหลวงปู่ชื่นใจแล้วหลวงปู่ พี่เมียให้กำลังใจหลวงปู่ชื่นใจแล้วโอ้ชื่นใจแล้ว อืม อ่า อ่า ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้วอืม เด็กน้อยเด็กน้อยเลขสี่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 ห้างกวักสี่ห้างกวัก สี่ห้างกวักสี่สี่ห้างกวัก เหมียว อย่าชนกล้องหลวงปู่นะมานี่เร็ว ชนกล้องหลวงปู่ล้มแล้วหลวงปู่ล้มแล้ว อย่าไปน้ำให้ปู่ไปน้ำให้ปู่เดิมนะครับ เหมียวเหมียวไปน้ำให้หลวงปู่ขวดหนึ่งเลยน้ำเดิมครับ เหมียวเหมียวเอ้ย มาเลย ไปน้ำหลวงปู่กินหน่อย ไปน้ำหลวงปู่เดิมหน่อยครับลูก ไหนไปหมดละ ว้าลูกศิษย์ ลูกศิษย์หลวงปู่ ให้น้ำมาถวายหลวงปู่เลย มาเร็ว น้ำมาถวายหลวงปู่หน่อย น้ำเอ้ยนะอุ้ย ผมชอบ ชอบเอาน้ำมาถวายหลวงปู่เลยเร็ว มาเร็ว อืมไหน เอ็มชอบเอาน้ำมาถวายหลวงปู่เลยเร็ว เหมียวว่าไม่เอาน้ำไม่ได้แล้วเหมียวบอกเอาน้ำใจแล้วกัน น้ำใจให้หลวงปู่ได้ชื่นใจแล้วน้ำใจให้หลวงปู่ได้ชื่นใจ มาเลยไปอุ้ย พอละหลวงปู่เกี่ยวทำงานต่อละ ทำงานต่อละเอ้ย เดี๋ยวช่วยหลวงปู่ เก็บเก็บกิ่งไม้เลย เก็บกิ่งไม้เล็กๆก่อน ไม้ใหญ่ๆก็หนักยกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว กุ๊ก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  เออมาเมียวมาเมียว มาแมวมาเมียวช่วยหน่อยช่วยหน่อย ใครอยู่ตรงนี้ ใครอยู่ตรงนี้ หืม <laughs> นี่สมบูรณ์เหรอ อยู่ตรงนี้เลยออกมาเร็วออกมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ออกมาออกมา เร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ย เร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็ว เร็วเร็ว อุ้ยอุ้ย แม่เมียวิ่งเล่นกันเลยช่วยกันหลวงปู่หน่อยเลย หมดแรงนะหลวงปู่หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้ว เฮ้ย รับแล้วรับแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว หมดแรงแล้วเมียไม่ไหวแล้ว หยุดไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไม่ไหวแล้วเมียว หยุดไม่ไหวแล้วเมียว ใจอยู่ในนี้ เออหมดแรงแล้ว ครับก็ขอยุติคลิปดูเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ทำไป หมดแรงแล้ว หมดแรงข้าวต้มแล้วเมียไม่ช่วยหลวงปู่เลย ครับก็ขอยุติคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวทำงานต่อเนาะ ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านครับที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอให้พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง